ถึงแม้ท่านจะไม่ได้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ว่ากทมไม่เป็นไรนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะมาโหวตกับเราเพื่อสะท้อนว่าปัญหาที่กทม
เก่งค่ะ
ต้องแก้ไขอันแรก
เก่งค่ะ
เลยท่านมาร่วมสนุกตรงนี้เดี๋ยวช่วงหน้านะครับสักช่วงที่2เดี๋ยวจะเอาผลเบื้องต้นมาให้ได้ดูกันว่าท่านเลือก
เอาไหนใส่เก่งค่ะ ใส่ได้ไหม ใส่ได้หรือเปล่าเออเรียงให้ถูกนะ เรียงให้ถูกนะเออเอาออกก่อน เออเรียงให้มันถูกค่ะ เก่งค่ะ เรียงให้มันถูกนะคะ
นี้ดูเลยว่า เส้นทางไปสายใต้ไปอีสานไปทั่วประเทศระยะภาคเหนือ ภาคกลางเส้นทางที่ นะครับ ว่าตอนนี้ติดหนัก รถเล่นกันตรงนี้เป็นอย่างไรไปดู นคร
ยัง
บอกสิงานยังไม่ทันเลิกเลย 6 โมงเจอกันเย็นนี้ ว่ากันไปดูในช่วงต่อไปครับ
แต่ก็อยากจะมาเตือนกันหน่อยนะคุณผู้ชมคือเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็เตรียมที่จะออกเดินทางกันนะคะ ในเสี้ยววินาทีคุณผู้ชมมีคนขับเนี่ยเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำทันทีนะคะทำให้เกิดเหตุ เป็นเหตุการณ์ที่รถบรรทุกน้ำมันเนี่ยพุ่งไปชนท้ายรถบรรทุกเหล็กนะคะ ตอนชนมีเสียงเพลิงเริ่มลุกไหม้มีเสียงระเบิดดังเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้ค่ะ
เก่งค่ะ เอาสีเหลืองใส่ก่อนลูกสีเหลืองอันไหน ไหนมันสีชมพูค่ะ สีส้ม เอาออกก่อนค่ะสีส้มค่ะ ชมพู สีแดง สีฟ้าค่ะ
เพลิงมันลุกไหม้อย่างหนักเลยนะคะเหตุการณ์
สีเขียวค่ะ
บนถนน
สีเหลืองค่ะ สีชมพูค่ะ สีเหลืองค่ะโอ้ ต่อใหม่ค่ะ ต่อใหม่ค่ะ เอาออกก่อนค่ะ ค่อยเอาออกนะคะ ค่อยเอาออกค่ะ สีฟ้าค่ะ สีแดงค่ะ สีฟ้าค่ะ ไหน สีชมพูค่ะ สีฟ้าค่ะ ชมพูค่ะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่ะ สีชมพูค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ สีชมพูค่ะอ้าวสีชมพูค่ะ สีฟ้าค่ะ เก่งจังเลยค่ะ สีเขียวค่ะ สีฟ้าค่ะ โอ้เก่งจังเลยค่ะ เก่งไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ ต่อหมดเลยเหรอลูก เออ เก่งค่ะ เก่งจังเลยค่ะ สีฟ้าค่ะ แล้วก็สีเขียวค่ะ เก่งจังเลยค่ะ เก่ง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 ตบมือเก่งเก่งค่ะ สีฟ้า สีชมพู สีฟ้า สีเขียวมันกิ้งไปนู่นน่ะลูกอ่ะหยิบมาค่ะหยิบมาช้าๆค่ะ สีเขียวค่ะอ้าวสีได้ใส่ก่อน อ่ะ สีเขียวค่ะ แล้วก็สีชมพูค่ะ แล้วก็สีอะไร เอาสีอะไรใส่ก่อนเอาสีฟ้าใส่เลยค่ะ สีฟ้าค่ะ แล้วก็ สีชมพูค่ะ เก่งค่ะ เก่งค่ะตบมือเก่งๆค่ะ เก่งจังเลย จุโตเก่งจังเลยค่ะ ต่อได้เหรอลูก โอ้โห โอ้โห เป็นรถถังเลยเหรอคะ โอ้โห เป็นชั้นขนมชั้นเลยเหรอคะลูกขนมชั้นค่ะ เอา ต่อใหม่ค่ะ ยกออกต่อใหม่สิลูก เก่งค่ะ สีอะไรใส่ <laughs> ค่อยๆใส่นะคะ เก่งค่ะ เก่งจังเลยค่ะ เก่งค่ะ ค่อยๆยกนะคะ ค่อยๆยกออกค่ะ เก่งค่ะ เก่งจังเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ สีเหลืองค่ะ สีอะไรสีม่วงค่ะ สีส้มค่ะ สีฟ้าค่ะ สีเขียวค่ะ สีชมพูค่ะ แล้วก็สีอะไรลูก สีแดงค่ะสีแดงใส่ตรงไหนอ๋อใส่ตรงนั้นเหรอคะ เก่งค่ะ ใส่หมดยังสีเหลืองค่ะเก่งค่ะ เก่งค่ะเก่ง สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ ต่อได้เก่งมากเลยค่ะ ต่อขนมชั้นแล้วลูกมีกี่ชั้น มีหลายสีเลยเหรอคะ เก่งค่ะค่อยๆยกนะคะลูกค่อยๆยกค่ะ โอ้ย <laughs> เอต่อไหมค่ะ เก่งค่ะ ตามให้กำลังใจ <laughs>